นักเรียนจ๋าคำว่าถูกคอเราไม่ได้ใช้กับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 อยู่ในข้อที่ 50 ข้อ 50 ถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ผิดความหมาย โอ้โห อันนี้เราก็เดี๋ยวไปพิจารณาสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วก็พิจารณาว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อไหนใช้ไม่ถูกต้องกับสถานการณ์ดังกล่าว ไปดูช้อยข้อ 1 บอกว่า อาหารที่ร้านนี้รสชาติถูกคอสมาชิกทุกคนในบ้านฉัน นักเรียนจ๋าคำว่าถูกคอเราไม่ได้ใช้กับรสชาติ ถ้าจะบอกว่ารสชาติเนี่ยมันอร่อยจะต้องใช้คำว่ารสชาติถูกปาก เพราะการใช้คำว่าถูกคอเนี่ยอันนี้จะใช้กับกรณีที่มีจริตตรงกัน หรือว่ามีอัธยาศัยที่คล้ายกัน เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เปิดมาที่ข้อ1เนี่ยเห็นเลยว่าใช้คำไม่ถูกต้อง นักเรียนสามารถตอบช้อยข้อ 1 ได้เลย เดี๋ยวไปดูช้อยที่เหลือเนาะ ข้อ 2 วิทยากรใช้ภาษารัดกุมทำให้การบรรยายในครั้งนี้ อันนี้คุณครูพิมพ์โจทย์ผิดขออนุญาตแก้ไขแป๊บหนึ่งทำให้การบรรยายครั้งนี้ไม่เยิ่นเย้อใช้รัดกุมกับการบรรยายแล้วทำให้การบรรยายไม่เยิ่นเย้อโอเค อันนี้ก็ใช้ภาษาได้ถูกต้องแล้วในช้อยข้อ 2 ต่อไปช้อยข้อ 3 ผู้จัดการคนใหม่ทุ่มเทกำลังความคิดเพื่อเพิ่มผลกำไรให้สหกรณ์ก็ทุ่มเทก็ถูกต้องแล้ว ข้อ 4 พนักงานสายการบินให้ผู้โดยสารยืนยันการเดินทางภายใน 1 ชั่วโมง ใช้คำว่ายืนยันก็ถูกต้องกับบริบทนี้ และก็ใช้ข้อ 5 สมบูรณ์ไม่ทำการทำงานใดๆ ทรัพย์สินที่พ่อแม่ให้ไว้จึงร่อยหรอลงทุกวัน อันนี้ก็ใช้คำได้ถูกต้องตามบริบทแล้ว ดังนั้นข้อนี้จึงตอบช้อยข้อ 1 นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ